เรือบรรทุกสินค้าสัญชาติไทยต้องประสบเคราะห์กรรมต้อนรับปีใหม่ 2540 โดยประสบเหตุอับปางกลางทะเล หลังจากต่อสู้กับคลื่นลมแรงจนสมอกลาวนำพาเรือพุ่งชนหินโสโครกนอกชายฝั่งเมืองท่าปูซานทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้ หน่วยยามฝั่งเกาหลีใต้ส่งเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เรื่องราวตำนานคดีดัง เรือไทยอับปางกลางทะเลเกาหลีจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง สำนักข่าวยอนฮับประเทศเกาหลีใต้รายงานเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2540 ว่า เรือจุฑาเจสสิก้าติดธงชาติไทยระหว่างขับน้ำ 6,600 ตันพร้อมลูกเรือ 29 ชีวิต ได้พุ่งเข้าไปเกยแนวหินโสโครกหลังจากที่สมอกลาวโดยเหตุคลื่นลมแรงนอกเมืองท่าปูซานโดยอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลาประมาณ 13:40 น.วันพุธที่ 1 มกราคม 2540 ตามเวลาท้องถิ่น โดยหลังเกิดเหตุร้ายขึ้นกัปตันเรือจุฑาเจสสิก้าได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยยามฝั่งของเกาหลีใต้จากนั้นหน่วยยามฝั่งเกาหลีใต้จึงได้ส่งเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยเพื่อเข้าช่วยเหลือลูกเรือไทยที่ประสบเคราะห์กรรมกลางทะเลทันที แต่อย่างไรก็ตามปฏิบัติการช่วยชีวิตลูกเรือจุฑาเจสสิก้านั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากกลางทะเลบริเวณที่เรือจมนั้นมีคลื่นลมแรงความสูงของคลื่น 4-5 เมตร เฮลิคอปเตอร์จากหน่วยยามฝั่งเกาหลีใต้นั้นสามารถช่วยลูกเรือไทยขึ้นจากเรือจุฑาเจสสิก้าได้เพียง 6 คนก่อนต้องตัดสินใจล้มเลิกปฏิบัติการช่วยชีวิตชั่วคราวเมื่อความมืดเข้ามาเยือนทำให้ลูกเรือไทยที่คาดว่ายังเหลือ 23 คนต้องตากลมอยู่บนดาดฟ้าเรือบางส่วนที่ยังไม่จมลงตลอดทั้งคืนท่ามกลางอากาศที่เหน็บหนาวเพื่อรอให้หน่วยยามฝั่งเกาหลีใต้เข้าช่วยเหลืออีกครั้งเมื่อรุ่งสาง สำนักข่าวยอนฮับรายงานว่าเฮลิคอปเตอร์จากหน่วยยามฝั่งเกาหลีใต้นำลูกเรือไทยทั้ง 6 คนที่ช่วยเหลือมาได้ส่งโรงพยาบาลเมืองปูซานเรียบร้อยคาดว่าทุกคนคงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ส่วนลูกเรือที่ติดค้างอยู่อีก 23 คนนั้นคาดว่าคงปลอดภัยเช่นกันเนื่องจากเรือในส่วนที่เกยแนวหินโสโครกนั้นครึ่งลำจมน้ำอีกครึ่งลำยังโผล่พ้นน้ำนอกจากนี้บนเรือยังมีเรือชูชีพอีกหลายลำซึ่งสามารถใช้งานได้ทันทีกรณีฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเรือจุฑาเจสสิก้าบรรทุกเหล็ก 2,000 ตันออกจากเมืองท่านาโกย่าประเทศญี่ปุ่นเพื่อนำมาส่งยังเมืองท่าปูซานประเทศเกาหลีใต้และตอนนี้ได้ทอดสมออยู่ที่บริเวณพื้นที่ทอดสมอนอกเมืองท่าปูซานแต่ต้องประสบเคราะห์กรรมจากคลื่นลมแรงจนสมอที่ทิ้งลงไปนั้นเกิดอาการไม่เกาะกับพื้นดินหรือที่เรียกกันว่าสมอกลาวจนเรือเคลื่อนเข้าสู่แนวหินโสโครกจนได้ในที่สุด 2 มกราคม 2540 ท่ามกลางอุณหภูมิที่ลดต่ำลงถึง-9 องศา ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวยอนฮับประเทศเกาหลีใต้รายงานถึงการช่วยเหลือลูกเรือที่ตกค้างในตอนรุ่งสางของวันที่ 2 มกราคมนี้ด้วยปฏิบัติการที่เริ่มต้นอีกครั้งจากหน่วยกู้ภัยยามฝั่งของเกาหลีใต้หลังจากที่ต้องปล่อยให้ลูกเรือทั้งหมดนั้นเผชิญกับความเหน็บหนาวกลางทะเลตลอดทั้งคืนกระทั่งสามารถช่วยได้ทั้งหมดอีก 18 คน โดยวิธีการในการช่วยเหลือนั้นต้องช่วยเหลือด้วยการหย่อนเชือกจากเฮลิคอปเตอร์แล้วดึงผู้รอดชีวิตขึ้นมาบนเฮลิคอปเตอร์ทีละคนก่อนจะนำกลับขึ้นฝั่ง และจากจำนวนผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือในช่วงเช้าวันที่ 2 มกราคม 2540 นี้อีก 18 คน ซึ่งรวมถึงกัปตันเรือนายประดิษฐ์ศรีประชาอายุ 53 ปีซึ่งไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนั้นด้วยก็ทำให้ทราบว่ามีลูกเรือที่สูญหายไปถึง 5 คน เจ้าหน้าที่พยากรณ์อากาศเกาหลีใต้เปิดเผยว่าพายุที่พัดกระหน่ำรุนแรงทั่วคาบสมุทรเกาหลีในเวลานี้ทำให้เกิดขึ้นในทะเลวัดความสูงได้ถึง 6 เมตร ความเร็วลมวัดได้ 65-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ทางด้านบริษัทจุฑานาวีจำกัดมหาชนเจ้าของเรือสินค้าจุฑาเจสสิก้าได้รับการเปิดเผยจากนายธเนศเพ็ญชาติกรรมการผู้จัดการบริษัทว่า เรือของบริษัทลำนี้นั้นเดินทางออกจากท่าเรือคลองเตยกรุงเทพเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2539 โดยมีเส้นทางเดินเรือไปยังรัฐสารวักประเทศมาเลเซียเป็นท่าเรือแรก จากนั้นเดินทางมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น และมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ เมื่อเสร็จสิ้นการดิชาร์จสินค้าแล้วก็จะกลับสู่ประเทศไทยในวันที่ 15 มกราคม 2540 นี้ แต่ในขณะที่ทอดสมอรอส่งสินค้าอยู่ที่ท่าเรือเมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ ก็ต้องมาประสบอุบัติเหตุอับปางลงเสียก่อนเนื่องจากเจอลมพายุ โดยเรือดังกล่าวนั้นมีลูกเรือซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทเป็นชาย 28 คน และมีผู้ติดตามเป็นผู้หญิงอีก1คนรวมทั้งสิ้น 29 ชีวิต และได้รับรายงานเข้ามาแล้วว่าขณะนี้ลูกเรือทั้งหมด 24 คนปลอดภัยดี และเข้าพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จากนั้นก็จะออกไปพักอยู่ที่โรงแรมในเมืองปูซานก่อนจะเดินทางกลับประเทศไทย ส่วนลูกเรือที่สูญหายอีก 5 คนนั้น ทางเจ้าหน้าที่ของทางเกาหลีใต้ระดมกำลังค้นหาอย่างเต็มที่ และทางเราก็ยังมีความหวังอยู่ว่าทั้ง 5 คนยังมีชีวิตอยู่ อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากเรือลำอื่นไปแล้วก็ได้ แต่คงต้องรอการติดต่ออีกสักหน่อยกว่าจะรู้เรื่อง ส่วนเรื่องมูลค่าความเสียหายตลอดจนสินค้าที่อยู่ในเรือนั้น นายธเนศกล่าวว่า ขณะนี้ยังคงให้รายละเอียดไม่ได้ ต้องรอการตรวจสอบให้แน่นอนเสียก่อน จากนั้นกรรมการผู้จัดการบริษัทจุฑานาวีจำกัดมหาชนยังกล่าวต่ออีกว่าในเรื่องความรับผิดชอบนั้นเรือลำนี้มีประกันภัยทุกอย่างอยู่แล้วและทางบริษัทก็พร้อมรับผิดชอบเต็มที่เนื่องจากถือว่าเป็นการเกิดเหตุในขณะปฏิบัติหน้าที่และขณะนี้ก็มีญาติพี่น้องของบรรดาลูกเรือสอบถามเข้ามาทางบริษัทซึ่งเราก็ตอบไปได้เท่าที่เราทราบขอร้องอย่าเพิ่งตีความว่าผู้ที่ยังหาไม่พบจะต้องเสียชีวิตเพราะอย่างที่บอกอาจจะมีเรือลำอื่นช่วยเหลือไปก่อนแล้ว โดยในวันที่ 3 นี้ทางบริษัทจะจัดส่งเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารบินไปประเทศเกาหลีใต้เพื่อให้ความช่วยเหลือดูแลและคาดว่าทั้งหมดจะสามารถเดินทางกลับสู่ประเทศไทยได้ในอีกประมาณ 2-3 วันนี้โดยในวันเดียวกันผู้สื่อข่าวได้ติดต่อไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ได้รับการเปิดเผยความคืบหน้าจากนายธวัชชัยทวีศรีเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซลว่าทางหน่วยกู้ภัยและตำรวจน้ำเกาหลีใต้ให้ความช่วยชีวิตลูกเรือไทยที่ประสบเหตุเรือสินค้าจุฑาเจสสิก้าอับปางที่ชายฝั่งเมืองท่าปูซานอย่างเต็มที่แล้วโดยความช่วยเหลือในเบื้องต้นขณะนี้นายคิมอินยอนกงสุลใหญ่กิตติมศักดิ์ไทยประจำเมืองปูซานได้ประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจน้ำให้ความช่วยเหลืออยู่ล่าสุดตนได้รับรายงานของทางเจ้าหน้าที่แจ้งมาว่าสามารถช่วยชีวิตลูกเรือได้ 24 คนและนำส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย โดยลูกเรือ 6 คนแรกพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเฮดองเมืองปูซานส่วนลูกเรือที่ได้รับความช่วยเหลือในวันนี้ 18 คนนั้น 11 คนแรกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเฮดองเช่นเดียวกันส่วนอีก 7 คนอยู่ที่โรงพยาบาลยองโดและทั้ง 24 ชีวิตนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงปลอดภัยดีตอนนี้เท่ากับว่ายังเหลือลูกเรือที่สูญหายเพียง 5 คนเจ้าหน้าที่ออกติดตามให้ความช่วยเหลือยังไม่ละความพยายามอยู่ นายธวัชชัยกล่าวต่อไปว่าสำหรับความช่วยเหลือชีวิตลูกเรือในวันแรก 6 คนเท่าที่ตนทราบรายละเอียดที่ผู้รอดชีวิตเล่าแก่เจ้าหน้าที่ฟังในขณะที่เรือชนหินโสโครกกำลังจะอับปางนั้นพวกที่รอดเป็นพวกแรกที่เกาะกลุ่มกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 คนแต่สูญหายทันทีไป 2 คนจึงสามารถช่วยเหลือมาได้เพียง 6 ชีวิตเท่านั้นและช่วง 6 โมงเย็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการหยุดค้นหาเนื่องจากสภาพอากาศย่ำแย่มีพายุรวมทั้งความมืดจากนั้นในวันต่อมาจึงสามารถช่วยเหลือได้อีก 18 คน ส่วนบริเวณที่เรือบรรทุกสินค้าจุฑาเจสสิก้าอับปางลงนั้นเป็นบริเวณที่มีเกาะที่เรียกว่าเกาะเฮงโดอยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองปูซานประมาณ 1.5 ไมล์ทะเลตัวเรือตอนนี้เท่าที่ทราบอยู่ในลักษณะเอียงตะแคงไม่ได้จมลงไปทั้งลำซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของเกาหลีใต้สันนิษฐานว่า ลูกเรือที่สูญหายไปนั้นอาจจะติดอยู่ภายในตัวเรือ เนื่องจากได้รับแรงกระแทกตอนที่เรือชนโขดหิน หรืออาจจะตกลงไปในน้ำที่มีอุณหภูมิของน้ำขณะนั้นประมาณ -7 ถึง -8 องศาเซลเซียส เพราะขณะนั้นในเกาหลีใต้อากาศค่อนข้างหนาว ในกรุงโซลอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ -9 องศาเซลเซียส ถ้าเกิดมีลูกเรือคนหนึ่งคนใดตกลงไปในน้ำก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ขณะนี้ตนก็กำลังทำรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นเข้าไปที่กระทรวงการต่างประเทศอยู่ คาดว่าในวันที่ 3 มกราคมนี้ จะส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยที่กรุงโซลไปที่เมืองปูซาน เพื่อให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมอีกทางหนึ่ง ทางด้านนายสุรพงษ์ชัยนามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าได้รับรายงานจากเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลแล้ว ขณะนี้มีการกู้เรือที่ติดอยู่ที่เกาะดังกล่าว โดยล่าสุดมีรายงานเข้ามาในช่วงค่ำวันที่ 2 ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีใต้พบศพลูกเรือไทยแล้ว 2 ศพ คงเหลือผู้สูญหายอีก 3 รายที่จะต้องค้นหากันต่อไปในช่วงเช้าวันที่ 3 มกราคม 2540 เนื่องจากปฏิบัติการค้นหาในวันที่ 2 มกราคม 2540 นี้ได้ยุติลงแล้วด้วยสภาพอากาศที่ย่ำแย่เย็นลงถึง -9 องศาเซลเซียส เมื่อรวมกับความมืดที่คืบคลานเข้ามาทำให้ปฏิบัติการค้นหาต้องยุติลงโดยปริยาย กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel